เฮ้ยสีขาว เรามาดูกันนะคะว่าไอติม coconut จะผ่านนาตาชาหรือเปล่า เป็นไอติมครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย โอ้ยมะพร้าว อืมยำอร่อยไหมคะ อืมยำค่อยๆเดิน เป็นไงคะ เสื้อเดี๋ยวแม่ดึงซะ เซรีน่า บายแล้วดูเด็กเอ้ย เก่งมากลูก